นะครับ ตอนนี้กำลังจะอัดปอนด์ครับ กำลังวัดปอนด์อยู่ว่าจะเอาที่กี่ปอนด์นะครับ นี่ครับ เราเอาเซตค่าที่อะไรนะครับ ช่างบีครับ อยู่ที่ประมาณกี่ปอนด์ครับ
เฮ้ยพวกมา ครับ แล้วแต่เลยครับกี่ปอนด์ก็ได้
ครับค่อยๆอัดไปกันนะครับ
ไม่ใช่ เอา40พอก่อน 40
ครับ 40ก่อนนะครับ40นะครับ โอ้โห พูดถึง40
ดีกรีนะ
<laughs> ไม่ได้นะครับ ไม่ได้นะครับ40ปอนด์นะครับ ต้องอัด40ปอนด์ก่อนนะครับ แล้วค่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับ แล้วก็จะขันประมาณนี้ครับ นี่ครับ นะครับ ตามนี้เลยครับ ครับ เดี๋ยวพอเสร็จแล้วก็จะล้างนะครับ พอดีเป่าลมมันกระเด็นเปื้อนทั่วรถเลยครับ
ไม่ต้องล้างแม่งไปงี้เลย
ต้อง <laughs> ล้างครับล้างนะ
ให้เจ้าของมาล้างเอง เหนื่อยชิบเป๋ง
ครับ วันนี้ทั้งเอวทั้งขาทั้งอะไรปวดหมดเลยครับวันนี้ครับระบมหมดเลยครับ <laughs> ทำหลายอย่างมากเลยครับวันนี้ เซตระบบให้เรียบร้อยครับ ก่อนจะปล่อย ทำไม่เรียบร้อยไม่ปล่อยครับคันนี้ เปลี่ยนซีลหมวกวาล์วครับ ซีลหมวกวาล์วมันเสื่อมสภาพครับ ครับทำกันอยู่2คนนะครับ ค่อยๆนวดลงไปเรื่อยๆครับ ก็เปิดทั้งวันนะครับเนี่ยครับ เพลินๆครับ ฟังเพลินๆครับ คันนี้สีสวยครับคันนี้สีสวย สวยอยู่ครับสภาพแบบเดิมๆเลยครับ หัวโหนกนะครับ หัวโหนก นี่ครับ แล้วก็
อ้าว พี่เต่าไปข้างนอกเหรอ ไม่เห็นเลย
กำลังปรับปอนครับ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับ ครับ ตามมาตรฐานเลยครับ นะครับ เริ่มจากตรงกลางก่อนนะครับ แล้วก็แบบทะแยงมุมครับ
เฮ้ยรู้ได้ไงวะ
ครับ ประมาณนี้นะครับ ตามมาตรฐานนะครับ ถ้าได้ปอนมันก็จะดังแก๊กๆนะครับ อ้าวตกอีกแล้วครับ
อุ้ย
เดี๋ยวสักครู่ครับ จะเก็บให้ช่างก่อนนะครับ
เก็บได้ดิ
ครับตกบ่อยครับมุดบ่อยครับวันนี้ วงมือนี่ มือนี่เป็นแผลมาเลยเหรอครับ ครับ
เฮ้ย
ก็เดี๋ยวประกอบชิ้นส่วนนะครับ ต่อไป
เอ้ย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  เอ้ย
ฮะ
น้ำอะไร
เป็นแบบ เป็นน้ำปั่นเป็นอะไรเงี้ยน่าจะสดชื่น
อย่าเพิ่งเดี๋ยวก็ติดฝาทีเดียวเลย
โอเค แล้วก็เริ่มแข็งแล้วครับ นี่นะครับ ก็ปรับอีกครับ ครับใกล้ค่ำแล้วครับ ยุงเริ่มมาแล้วครับตอนนี้ ทำไปด้วยยุงกัดไปด้วยครับ